สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเล่สิพาเฮ็ดข้าวเหนียวแดงพี่น้อง อันนี้คือข้าวก่ำค่ะพี่น้องนี่ ข้าวก่ำข้าวไหม้เด้อค่ะยายสิเอาข้าวก่ำกับกับข้าวขาวนี่ร่วมกันผสมกันแล้วก็มานึ่งค่ะพี่น้อง มานึ่งค่ะ ถ้าสิเอาข้าวก่ำอย่างเดียวมันสิแข็งเด้พี่น้อง ถ้าเอาข้าวเหนียวอย่างเดียวก็เฮ็ดได้แต่ว่ามันมันบ่มันก็บ่เป็นสีสัน <laughs> เฮ็ดข้าวเหนียวแดงจะเป็นข้าวก่ำเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้อง เปิดเบิ่งพี่น้องโอ้พี่น้องอะไร งามบ่ค่ะ ยายใส่ใบเตยนำ อันนี้ก็ซีกพี่น้อง ยายหนึ่งมวยเอา กลับขึ้นมา โอ้ยหอมพี่น้องหอมหอม หอมหุยหุย ปิดฝาค่ะ ในระหว่าง ในว่างเขานึ่งข้าวพี่น้องก็คั่วง่าล่อพี่น้อง อันนี้คือง่า คั่วง่าแล้วก็โรยพี่น้องคั่วง่าให้มันหอมหอมแล้วก็มันโรย โรยหน้าพี่น้อง ถ้าขาดง่าแล้วสิบ่แซ่บ ในระหว่างเขาล่อข้าวเขาก็คั่วง่าไว้เนาะค่ะ อืม ยายใหม่ได้อค่ะง่าพอเพิ่นเต้นดองดองนี่ก็พอแหละ เต้นดองดองนี่คือหมายถึงว่าพอดีหอมพี่น้อง ทำไมถ้าดำมันสิขมค่ะ นี่ซ้ำนี่พอละค่ะนี่ นี่นี่เห็นบ่ถ้าเต้นแนวนี่ เต้นแนวนี่พอละค่ะง่านี่ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าห้าไว้หึงมันดำแล้วมันสิขม สิกินบ่ได้ ซ้ำนี่พอดีหอม เปลี่ยนสีจักหน่อยพี่น้อง จากสีออกขาวๆมาเป็น ออกเหลืองแอมแต้ม ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้องกะทิย่ายเป็นก้อนเพราะว่าย่ายเอากะทิใส่ตู้เย็น กะทิอัดปิดไว้ เป็นก้อนมาทันละลาย เป็นมันๆพี่น้องมันจังแซ่บ ต้มกะทิมันเดือดๆพี่น้อง ขาดบ่ได้คือเกลือเด้อค่ะเกลือนี่เราต้องใส่ถ้าบ่ใส่เกลือมันสิจืด นี่ค่ะ น้ำตาลนี่แล้วแต่ผู้อันนั้นเด้อพี่น้องผู้ลางคนก็ใส่น้ำตาลขาวผู้ลางคนก็ใส่น้ำตาลแดง ยายใส่น้ำตาลแดง ตามใจชอบผู้ใดมักหวานใส่หลายผู้ใดบ่มักหวานก็ใส่ถ้าหวานหลายมันสิบ่มันค่ะ เฮ็ดให้มัน พ่อ นี่ค่ะพอ น้ำตาลละลายกะทิอันนั้นแล้วเราก็เอาข้าวลงค่ะพี่น้อง ข้าวลง ข้าวก่ำค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวแดง นี่ค่ะ ก็คือเราก็เฮ็ดข้าวเหนียวมูนนั่นแหละพี่น้อง เราเฮ็ดข้าวเหนียวมูนกินกับหมกม่วงกับอิหยังจังซี่ล่ะ เฮ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะ สุกแล้วก็ไปเทใส่ถาดแล้วก็เอางาโรย น้ำตักใส่ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ตักใส่ถาดเด้อค่ะบัดนี้ ตักใส่ถาด เอานิ่มๆพี่น้องข้าวก่ำ ตักหนาตักบางก็แล้วแต่ ใจสอบเด้อพี่น้อง เอาเฮ็ดหลายถาดเฮาบ่ต้องเฮ็ดหนาค่ะ ตักเสร็จแล้วเฮาก็เอางาโรยพี่น้อง งานี่งาขั่วพี่น้องแต่ว่าเฮาอย่าขั่วไหม้เด้อค่ะ ถ้าขั่วไหม้มันสิขม ขั่วซ้ำมันแตก เม็ดมันแตกเอาขึ้นจากกระทะเฮาก็เอาเลยค่ะ โอ้ยหลายๆจังหอม งาบ้านพี่น้องนี่งาธรรมชาติปลอดสาร ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกเพิ่นเอามาขาย นี่ค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะบัดนี้เราก็มาปล่อยให้มันเซ็ตโตแล้วเราจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ เราโรยงาไว้มันเซ็ตโตแล้วเราจังสิมาตัดค่ะ รอติดตามต่อไปเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนตัดพี่น้อง อันนี้ค่ะ แกงโตแล้วค่ะนี่ โอ้นิ่มๆเกานิ่มๆ อ๋อมันนิ่มพี่น้องมันเป็นนิ่มๆอ่อนๆหอมใบเตยหอมงา โอ้ยพี่น้องพี่น้องเด้มาเด้อมายามยายเล่เด้อ ยายเล่เสียได้กิน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ ข้าวเหนียวแดงข้าวก่ำพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง กินนำยายเด้อค่ะพี่น้อง หาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ